สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ONLYBAKE by Dori Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆไปทำขนมเปี๊ยะช็อกโกแลตลาวากันค่ะ สูตรนี้เนี่ยต้องบอกว่าหอมละมุนกลิ่นของเนยมากๆเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูสูตรและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ เริ่มจากทำกันที่ช็อกโกแลตลาวากันก่อนค่ะ จะใช้ผงโกโก้ 20 กรัม แป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะ ถ้าใครชอบช็อกโกแลตที่เยิ้มๆนะคะ ก็ใช้เป็นครึ่งช้อนโต๊ะก็พอค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายอีก 50 กรัมค่ะ ใส่เกลือหยิบมือหรือว่า 1/16 ช้อนชาก็ได้นะคะ อย่างนี้ก็ใส่นิดเดียวอะค่ะ แล้วก็ตามด้วยนมจืดอีก 115 กรัมค่ะ หลังจากที่เราชั่งตวงใส่ส่วนผสมเสร็จแล้ว เราก็จะคนให้มันเข้ากันก่อนนะคะ พอเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟกันค่ะ ก็เราจะใช้ไฟปานกลางถึงอ่อนนะคะ แล้วก็จะคนตัวช็อกโกแลตของเราเนี่ยไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะข้นหนืดนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ พอข้นหนืดได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟค่ะ และเดี๋ยวเราจะไปเตรียมเนยกันนะคะ เนยนะคะ วันนี้เราจะใช้เนยจากฮอกไกโดค่ะ เป็นเนยจืด เนยตัวนี้นะคะ มันจะทำให้ช็อกโกแลตของเรามีความหอมละมุนละไมมากขึ้นค่ะ เราจะใช้ 30 กรัมค่ะ ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะคนจนกว่าช็อกโกแลตของเราเนี่ยจะละลายเป็นเนื้อเดียวกับเนยนะคะ เอาล่ะ พอเนยละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเทใส่ในกระป๋องนะคะ หรือว่าเป็นถ้วยพลาสติกอะไรก็ได้นะคะ เทลงไปแล้วก็พักให้เย็นสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็อาจจะปิดด้วยฝาหรือว่าแรปก็ได้ จากนั้นเนี่ยนะคะ จะนำเข้าช่องฟรีซเป็นเวลา 3 ชั่วโมง หรือจนกว่าจะแข็งตัวดีนะคะ ครบ 3 ชั่วโมงแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คกันว่ามันแข็งตัวดีหรือยัง พอแข็งตัวดีอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาคลายตัวความเย็นสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ตักแบ่งออกมาก้อนละ 20 กรัมค่ะ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ แล้วก็รีบนำเข้าช่องฟรีซเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำตัว Outer dough หรือว่าแป้งชั้นนอกกันค่ะ เราจะผสมแป้งอเนกประสงค์ 130 กรัมนะคะ แล้วก็ใช้ไม้พายเนี่ยเขี่ยตรงกลางให้มันเป็นรูค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาล 13 กรัม น้ำเย็น 55 กรัม แล้วก็น้ำมันพืชอีก 23 กรัมค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนตะล่อมให้เข้ากันดีนะคะ อาจจะใช้มือช่วยคน นวดผสมไปด้วยก็ได้นะคะ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ พอเป็นเนื้อเดียวกันอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้แรปนะคะ หรือว่าฝาปิดเอาไว้นะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา 30 นาทีค่ะ ในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะไปทำแป้งชั้นในกันค่ะ โดยใช้แป้งอเนกประสงค์ 65 กรัม แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้ไม้พายเขี่ยตรงกลางให้เป็นรูนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันพืชลงไป 24 กรัมค่ะ จากนั้นใช้ไม้พายคนตะล่อมให้เข้ากันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใช้มือนวดคลึงให้มัน เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ พอได้ที่อย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดแรปไว้นะคะ แล้วก็พักแป้งไว้ 30 นาทีเช่นเดียวกันค่ะ แป้งชั้นในตัวนี้นะคะ จะมีความรู้สึกร่วนมากกว่าชั้นนอกนะคะ ชั้นนอกนี่จะเหนียวนุ่มนะคะ แล้วก็ยืดได้ ชั้นในนี่แบบกรอบแตกง่ายค่ะ เอาล่ะ 30 นาทีก็ผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะ ทีนี้เราเอาแป้งชั้นนอกออกมาก่อนนะคะ นำมานวดด้วยมือนะคะ ประมาณ 1 นาทีค่ะ นวดคลึงไปเรื่อยๆ เพื่อให้เนื้อแป้งมีความเหนียวนุ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วก็คลึงให้เป็นรูปทรงกระบอกค่ะ แล้วก็ตัดแบ่งก้อนละ 18 กรัมนะคะ ชั่งเลยค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด 12 ลูกนะคะ พอตัดแบ่ง 12 ลูกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นวดคลึงเป็นลูกกลมๆนะคะ แล้วก็ปิดแรปทิ้งไว้ค่ะ เพราะว่ากันไม่ให้หน้าของเนื้อแป้งเนี่ยแห้งนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนแป้งชั้นในกันค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ นำแป้งออกมานวดคลึงนะคะ แล้วก็ตัดแบ่งก้อนละ 7-8 กรัมนะคะ ก็ให้มันได้เท่าๆกันเป็น 12 ก้อนนะคะ แล้วก็นวดคลึงให้เป็นรูปวงกลมค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็นำส่วนแป้งชั้นนอกนะคะ ที่เราพักไว้เมื่อกี้นะคะ ออกมารีดให้เป็นแบนค่ะ แล้วก็นำแป้งชั้นในนะคะ ใส่เข้าไปตรงกลาง แล้วก็ห่อปิดด้วยแป้งชั้นนอกอีกทีนะคะ วิธีการปิดนะคะ ก็จับจีบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ปิดให้สนิทนะคะ จะได้เป็นตูดแบบนี้ค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแรปปิดทิ้งไว้เป็นเวลา 30 นาทีพักที่อุณหภูมิห้องค่ะ พอครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ก็นำแป้งออกมาค่ะ แล้วก็จับส่วนที่เป็นตูดที่ไม่สวยนะคะ ขึ้นนะคะ จากนั้นก็ใช้ลูกกลิ้งนะคะ รีดตัวแป้งของเราให้เป็นแบนๆเลยค่ะ เพื่อเตรียมที่จะใส่ไส้ลงไปแล้วนะคะ รีดให้ใหญ่พอที่จะสามารถห่อหุ้มไส้ของเราได้นะคะ ตัวไส้นี่ก็เป็นช็อกโกแลตลาวาที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ วิธีการห่อนะคะ ก็ค่อยๆจับจีบไปเรื่อยๆนะคะ ปิดตัวไส้ของเราให้สนิทเลยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเวลาอบแล้วไส้ของเราจะไหลทะลักออกมาค่ะ ก็จะได้ตูดแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนำใส่ถ้วยกระดาษนะคะ หรือว่าใครไม่มีถ้วยกระดาษก็จะอบทั้งอย่างนั้นเลยก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใส่ถ้วยรองนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปอบที่อุณหภูมิ 170 องศาเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ 15 นาทีผ่านไปค่ะ ต่อไปเราจะไปทำไข่แดงไว้ทาหน้ากันค่ะ นำไข่แดงผสมน้ำ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่สีผสมอาหารสีเหลืองลงไปนิดนึงค่ะ คนให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราไปทาหน้ากันค่ะ ใช้แปรงนะคะ ค่อยๆทาไข่ลงไปนะคะ ก็ทาแบบสัก2ชั้นก็ได้ค่ะ จากนั้นก็โรยงานะคะ เพื่อเพิ่มความหอมของตัวขนมเปี๊ยะของเรานะคะ พอโรยงาเรียบร้อยนะคะ ก็นำเข้าเตาอบที่ 170 องศาเป็นเวลาอีก 5 นาทีค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเนื้อข้างในกันดีกว่าค่ะ ยังไม่ทันรับประทานก็หอมแล้วนะคะ โชยมาเลยค่ะ เนื้อสัมผัสนะคะ ตัวของขนมเปี๊ยะเนี่ยจะมีความไม่ได้นิ่มมากนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้กรอบขนาดนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยค่ะ จะเห็นว่าไส้ของเราไม่ได้ไหลเยิ้มมากขนาดเหมือนเป็นลาวานะคะ เพราะว่าเราใส่แป้งข้าวโพดเยอะค่ะ เราไม่ชอบอะไรที่มันไหลเยิ้มมากนะคะ ก็ชอบอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็รสชาติเนี่ยนะคะ อร่อยลงตัวหวานหอมกลิ่นเนยมากๆ ตัวแป้งก็กรอบร่วนกำลังดีนะคะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ